สวัสดีครับพี่น้องรายงานด่วนครับตอนนี้เกิดเหตุแล้ว คน มึงจ่อคักจ่อเนี่ย จ่ออีหลีแม่น จ่อ โอ้สุดยอดทีมงานเราสุดยอดอีหลี เจ้าเวทีฮอดพี่ พี่น้อง ปาด ขนาด ต่างพุ่นฮอดพี่ เฉพาะเวทีได้ดิ เอาทางพุ่นเฮ็ดหยังอีกบัดนี้เอา เขาเอาออกหรือเอาเขาเอาเข้านี่ ปาด จ่อบักคัก เข้ามาเมืองหมอลำ มั้ง หลีกรถเด้อยายเอ้ย แม่น เออได้บังนอนดีแท้วะ <laughs> เออ โอ้เฮ็ดตัวน่ารักแอบแววอีกแล้ว <laughs> พี่น้องก็ทยอยมาปูสาด เต็มแล้วครับเต็มแล้ว สาดก็เริ่มเต็มแล้ว
คือแบบว่าเต็มแล้ว
เออ
เต็มแล้ว
อันนี้คือ
เดี๋ยวอัศจรรย์มาให้
เพิ่นมานั่งเมืองอันหมอลำตั้งฮ้านนี่นี่ เออมานั่งเมืองหมอลำตั้งฮ้าน อันนี้คือความคิดผมเนาะผมคิดว่ามัน คันแม่นบ่มีต้นไม้ต้นนี้พอดีเด้นี่ แต่ว่าเสียดายมัน มันเป็นไปบ่ได้ครับ ขนาดรถควัดตูมยังต้องอยู่แบบนั้น มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน โอ้ทีมคณะกรรมการเพิ่นก็ คือสิอยู่วัดอยู่เย็นบ่เป็นสุขครับเพราะว่าตอนนี้เริ่ม โอ้
สวัสดีค่ะ
เอารถเพิ่นถอยบัดนี้ งานยิ่งใหญ่เลยแจรถอยู่ไสวะ
ปากแข็งง่ายด้วย ปาก แข็ง ปากแข็งคือไปนะ
ป๊าดคนไหม อันนี้เพิ่นมานั่งท่าข้างแน่ๆเลยเนาะ สุดยอดครับ
มานั่งเบิ่งหมอลำต่างหานปกติแล้วเขาผู้สาวเขา
แม่นปูสัตว์
แต่ว่า นั่งเบิ่งหมอลำต่างหาน
เพิ่นมาลุ้นนำหมอลำเด้นี่ว่าอั่นจะสิว่าสิหมอลำสิตั้งร้านได้บ่ นะครับ สุดยอดอีหลีครับ เนี่ยบ้านธาตุครับ บ้านธาตุตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับสุดยอด เนี่ยทีมงานเพิ่นสุดยอด
เอา
อันนี้ก็ทีมผู้ คณะกรรมการครับ ก็ได้เอา แนวเบิ่งหมอลำ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอามาอันนี้บ่หรือสิเอาออกหรือจั่งใดบ่รู้ ฮะ8 โมงตรง
สันว่า
อืม
เพิ่นนั่งเบิ่งหมอลำต่างหานอีหลีแหม
เนี่ยสุดยอดแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวก็ซื้อบัตรเลย บัตร120
เออบัตรหน้างาน120 บาทครับ ตอนนี้หน้างานของเราก็กำลังลุ้นในการที่จะตั้งอุปกรณ์เวทีนะครับ
ในการถูก
อืม พื้นที่มันแคบ
อยากได้อันเกินหุ่มสนไปใส่ถึง
คือ
ใส่รองเท้าส้นสูงแล้วมัน รองเท้าเต้นหนูมันพังแล้วเริ่มพังแล้ว
อันนี้เก็บออกกันบ่นี่
อัศจรรย์เรื่อง บ้านก็ว่าเป็นเดี๋ยวอายมันแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่ามันบ่ได้มาปูสาดนั่ง
แม่นผู้เฒ่าเนาะ
เขา
ผู้เพิ่นอันนี้นั่งให้เพิ่นนั่ง
ไปนั่งรถสูงๆจังซี่เนาะ
แม่นครับบ่ต้องมานั่งสาดเห็นครับพี่น้องครับ
แต่ว่าก็ ต้องระวังเพื่อแบบที่เราเคยไปนั่ง
แม่น
แล้วก็คือสิบ่เราก็สิบ่นั่งมาถึงจังดอก
พู้นล่ะหน้าร้าน ขี้เหล้าก็ได้ เขาเอิ้นแขกพิเศษครับบ่เอิ้นขี้เหล้าครับ มันบ่เป็นการบ่ให้เกียรติแม่นผู้มักม่วนผู้มักม่วนกว่าหมู่
มักม่วน มักม่วนหน่วยพิเศษ
แม่นหน่วยพิเศษมักม่วน นี่ครับ ร้อนแดดครับพี่น้องครับแดดร้อนอีหลี โอ้โอ้โอ้
ยำมากแล้ว
มีการปริ้นชื่อพู้นเดะเดี๋ยวนี้
แม่แล้วยำมากแล้ว
มีการปริ้นชื่อโอ้ ระวังรถเด้อครับเด้อรถข้างหน้า เพราะต้องลงของ อันนี้รถ
แม่นั่ง
ทีมบ่หลับบ่นอนเฮาครับ
แม่นั่งหมอลำ พยานจะมานั่งหมอลำน่ะ
เออนี่ล่ะปรากฏการณ์ครั้งใหม่ แม่นครับ
เออนี่จ้ะ
ปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในการ
ฟีลแบบว่างานกีฬาสีน่ะ
มิติใหม่ของวงหมอลำ
เออ มิติใหม่ของการดูหมอลำ
แม่น
อัศจรรย์มาก
เอาไปเลยอันนี้ยกให้
สุดยอด
เอาพี่น้องครับพบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้สมีฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับสวัสดีครับ